ธรรมะกับการแก้ปัญหาใจ เมื่อชีวิตกระทบลมแรงใจมักยกเหตุการณ์ภายนอกขึ้นมาเป็นศัตรู ทั้งที่ผู้เฝ้าดูเหตุการณ์คือใจของเราเอง ธรรมะคือศิลปะของการมองเห็นตามจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุมีผลมีการเปลี่ยนแปลง และใจมีทางเลือกเสมอระหว่างไหลไปกับคลื่น หรือยืนบนหินที่มั่นคงคือสติ ปัญหาใจไม่ได้เกิดจากสิ่งเดียวบางครั้งมาจากความคิดที่ตีความเกินเหตุ บางครั้งมาจากความกลัวที่สั่งสมบางครั้งเกิดจากความยึดติดในภาพลักษณ์ตนเอง เมื่อใจให้ความสำคัญกับเรื่องใดมากเป็นพิเศษ เรื่องนั้นย่อมขยายตัวในสายตาจนเราหลงคิดว่าแก้ไม่ได้ ทั้งที่ความจริงเริ่มต้นจากการรู้เนื้อรู้ตัวในขณะนี้เสมอ การเริ่มต้นที่ถูกคือหยุดและรับรู้ลมหายใจ ไม่ใช่เพื่อหนีปัญหาแต่เพื่อเปิดพื้นที่ให้อริสสามัญ ปัญหามีจริงความทุกข์มีจริงแต่ปฏิกิริยาที่พาใจให้จมไม่ได้จำเป็นต้องมีเสมอ เมื่อเราหยุดและรับรู้จะเห็นว่าความคิดไหลผ่านเหมือนเมฆ ใจไม่จำเป็นต้องเก็บทุกก้อนมาเป็นของตน เมื่อเผชิญความกังวลลองตั้งชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยนเช่น หลายความคิดหลายอารมณ์หลายความกลัว การตั้งชื่อเช่นนี้ไม่ใช่การตัดสินแต่เป็นการวางสิ่งที่เกิดขึ้นไว้ตรงหน้า ให้ใจมีระยะห่างพอจะเห็นรายละเอียดเมื่อมีระยะห่าง จิตจะไม่ถูกร้อยรัดด้วยเรื่องเดียวเพียงเรื่องเดียว อีกก้าวหนึ่งคือการแยกคนออกจากปัญหา หลายครั้งเรามองคนที่ทำให้เราไม่สบายใจเหมือนเป็นปัญหา ทั้งที่ปัญหาจริงคือเงื่อนไขเหตุผลหรือวิธีสื่อสารหากใจแยกได้ว่า คนหนึ่งคนมีคุณค่ามากกว่าสถานการณ์หนึ่ง สถานการณ์การพูดคุย การให้อภัย และการร่วมมือย่อมเกิดได้ง่าย การอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้เท่าทันไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยอดีต หรืออนาคตแต่คือการกำหนดงานที่ทำได้ในตอนนี้แล้ว ทำด้วยความใส่ใจหน้าที่ตรงหน้าเป็นสะพานพาใจออกจากความคิดฟุ้งซ่านไปสู่ความมั่นคงงานเล็กที่ทำด้วยใจตั้งมั่นช่วยลดพลังของปัญหาใหญ่ได้เสมอ เมื่อใจอ่อนล้าเมตตาตนเองคือยารักษาการพูดกับตนด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เป็นการอนุญาตให้ผิดพลาดได้และเริ่มต้นใหม่ได้ไม่มีใครเติบโตโดยไม่สะดุดความอ่อนโยนไม่ทำให้คนอ่อนแอตรงกันข้ามมันทำให้ใจมีแรงกลับมายืนตรง ธรรมชาติของอารมณ์คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ดับไปเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งคลื่นลูกเดิม จากไปคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นตามเงื่อนไข หากเราฝึกยืนบนหาดทราย ด้วยสติคลื่นลูกใดก็ไม่อาจพังทลายเราได้สิ่งสำคัญ จึงไม่ใช่การขอให้ไม่มีคลื่นแต่คือการฝึกยืนให้มั่น มุมมองที่ช่วยได้มากในการแก้ปัญหาใจคือการเห็นว่าความคิดไม่ใช่ข้อเท็จจริง ความคิดเป็นเพียงข้อเสนอจากสมองบางความคิดมีประโยชน์บางความคิดเป็นเสียงเก่าที่ถูกเปิดซ้ำ โดยความเคยชิน เราจึงต้องกล้าตรวจสอบคำพูดในหัวด้วยคำถามสั้นและตรงเช่นเรื่องนี้จริงเสมอหรือไม่มีหลักฐานแค่ไหนคนอื่นมองได้อีกแบบหรือไม่เมื่อคำถามทำงานความคิดที่เกินจริงจะเบาบางลง การดูแลกายช่วยให้ดูแลใจง่ายขึ้นนอนให้พอกินให้เหมาะออกกำลังกายตามสมควรกายที่สมดุล ทำให้ใจมีพื้นแข็งแรงพอจะรับแรงสั่นสะเทือนจากชีวิตหลายความเครียดไม่หายเพราะเหตุผลแต่หายเพราะร่างกายกลับมาเป็นมิตรกับใจ ต่อไปนี้เป็นวิธีฝึกสั้นที่ทำได้ทันทีใช้เวลาสั้นเพียงเจ็ดลมหายใจ หนึ่ง วางเท้าให้มั่นสัมผัสพื้นจริงที่รองรับกาย สอง วางมือบนท้องรู้การเคลื่อนไหวขึ้นลงอย่างชัดเจน สาม สูดลมหายใจเข้าช้าเท่าที่สบายรับรู้จุดเริ่มกลางและปลายของลมเข้า สี่ ผ่อนลมหายใจออกยาวเท่าที่สบายรับรู้อาการคลายตัวของไหล่หน้าอกและใบหน้า ห้า ถามใจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในกายและใจคำตอบไม่ต้องยาวแค่คำเดียวสองคำก็พอเช่นเครียดเศร้าโกรธว้าวุ่น หก เปิดพื้นที่ให้ความรู้สึกนั้นอยู่ชั่วคราวไม่ผลักไสไม่ดึงรั้งรับรู้เหมือนดูเมฆลอยผ่านฟ้า เจ็ด วางเจตนาหนึ่งข้อที่ทำได้จริงในชั่วโมงต่อไปแล้วก้าวไปทำด้วยใจที่มีสติ เมื่อเกิดความขัดแย้งการสื่อสารแบบเมตตาเป็นทางออกที่ทรงพลังเริ่มจากยอมรับความรู้สึกของตนแล้วฟังอีกฝ่ายด้วยเจตนาเข้าใจจากนั้นสะท้อนสิ่งที่ได้ยินให้ชัดเจนก่อนจะเสนอทางเลือกหรือขอความร่วมมือการสนทนาเช่นนี้ทำให้ใจทั้งสองฝั่งลดการป้องกันและเปิดประตูให้ปัญหาขยับไปข้างหน้า ศิลปะของการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทิ้งทุกเรื่องแต่คือการวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เพื่อให้มีพลังทำสิ่งที่ควบคุม ได้การทบทวนวันละนิด ช่วยได้มากลองถามตนเองสามข้อเมื่อจบวันวันนี้เกิดอะไรที่ควรสรุปวันนี้ได้เรียนรู้อะไรวันนี้พรุ่งนี้ควรทำสิ่งใดก่อนการทบทวนเช่นนี้ทำให้ใจเก็บบทเรียนและไม่แบกภาระเกินจำเป็น ในยามที่ความสูญเสียถาโถมให้จำว่าความโศกไม่ใช่ศัตรูความโศกคือพิธีของหัวใจที่กำลังรักใจเศร้าเพราะมีความรักในสิ่งที่หายไปหากเรายอมรับและโอบอุ้มความโศกอย่างมีสติความโศกจะค่อยๆกลายเป็นความอ่อนโยนและต่อไปจะกลายเป็นปัญญาที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของทุกสิ่งชัดขึ้น เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องยากควรถูกวางบนฐานคุณค่าที่เรายึดถือถามตนว่าทางเลือกไหนสอดคล้องกับความสัตย์ทางเลือกไหนไม่ทำร้ายผู้อื่นทางเลือกไหนยั่งยืนกว่าระยะสั้นเมื่อคุณค่าชัดการตัดสินใจจะโปร่งใสถึงแม้ผลลัพธ์ภายนอกไม่สมบูรณ์ใจ ก็ยังอยู่กับความถูกต้อง การฝึกเจริญเมตตาเป็นประจำช่วยให้ใจยืดหยุ่นลองภาวนาด้วยประโยคสั้นตรงเช่นขอให้ตนเองปลอดภัยขอให้ใจสงบขอให้ผู้อื่นที่เกี่ยวข้องกับปัญหานี้ได้รับความสุขที่ไม่เบียดเบียนเมื่อส่งความปรารถนาดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าใจจะเลิกตั้งกำแพงและเริ่มมองเห็นความเป็นมนุษย์ร่วมกัน อย่าลืมว่าปัญหาใจหลายเรื่องแก้ได้ด้วยชุมชนการพูดคุยกับผู้ไว้วางใจการขอคำปรึกษาการรับความช่วยเหลือไม่ได้ทำให้คุณค่าเราลดลงตรงกันข้ามเป็นการให้เกียรติตนเอง และให้โอกาสผู้อื่นได้มอบน้ำใจคนที่เคยผ่านทางเดียวกันมักมีแสงเล็กๆที่จะบอกทาง เมื่อเข้าใจหลักเหล่านี้จงนำไปใช้ในเรื่องเล็กก่อนเรื่องเล็กที่แก้ได้จะค่อยๆก่อเป็นความมั่นใจแล้ว ใจจะเห็นว่าปัญหาใหญ่ ก็เป็นเพียงเรื่องเล็กจำนวนมากที่มารวมกันเมื่อใจมั่นคงขึ้นเราจะเลือกตอบสนองอย่างมีสติไม่ใช่ตอบโต้ด้วยแรงอารมณ์ สุดท้ายธรรมะไม่ใช่ทฤษฎีบนกระดาษธรรมะคือการลงมือฝึก ในชีวิตจริงยามตื่นล้างหน้าแต่งตัวขับรถทำงานพูดคุย รับประทานอาหารล้วนเป็นสนามฝึกหากเรายอมเรียนรู้จากเหตุการณ์ธรรมดาความสงบ จะค่อยๆกลายเป็นพื้นฐานและเมื่อพื้นฐานมั่นคงปัญหาใดมากระทบใจก็พร้อมรับรู้และจัดการด้วยเมตตาและปัญญา ขอให้ทุกใจพบที่พึ่งภายในเห็นหนทางในความมืดและก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ใจที่ได้เรียนรู้จะไม่ถามว่าทำไมเรื่องนี้เกิดกับเราเท่านั้นแต่จะถามต่อว่าสิ่งนี้สอนอะไร และเราควรตอบสนองอย่างไรเมื่อเปลี่ยนคำถามพลังของชีวิตก็เปลี่ยนท่าทีจากการบ่นกลายเป็นการเรียนรู้จากการโทษกลายเป็นการรับผิดชอบเมื่อน้ำหนักย้ายจากภายนอกเข้าสู่ภายในใจเริ่มกลับมามีอำนาจในการเลือก การฝึกเห็นความจริงสามข้อในชีวิตประจำวันช่วยได้มาก หนึ่ง ทุกสิ่งแปรเปลี่ยน สอง ความพอใจแบบยึดติดนำไปสู่ความคับแคบ สาม สิ่งที่เรียกว่า เราไม่ใช่ก้อนทึบหากเป็นกระแสแห่งกายใจที่เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยลองสังเกต ตั้งแต่ตื่นนอนจังหวะลมยามเช้าไม่เหมือนเมื่อวานอารมณ์ยามล้างหน้าก็ไม่เหมือนเมื่อวานเสียงในหัวก็ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อตาเห็นความเปลี่ยนแปลงบ่อยเข้าใจจะวางความดื้อดึงลงทีละน้อย ในเรื่องความโกรธให้แยกสัญญาณเตือนออกจากการกระทำสัญญาณคือหัวใจ ที่เต้นถี่กล้ามเนื้อที่ตึงเสียงคิดที่คมหากจับสัญญาณได้ก่อนความโกรธ ยังเป็นเพียงพลังงานดิบที่เราชี้นำได้ลองหยุดนับลมเข้าออกห้ารอบแล้ว ถามว่าสิ่งใดคือคุณค่าที่อยากปกป้องหากเป็นความยุติธรรมก็เลือกถ้อยคำชัดเจนแต่ไม่ทำร้ายหากเป็นศักดิ์ศรีก็ยืนหยัดโดยไม่กดทับผู้อื่นความโกรธที่ได้รับปัญญานำทางจะกลายเป็นความกล้าหาญ ในเรื่องความกลัวให้เห็นว่าความกลัวพยายามปกป้องเราเพียงแต่บางครั้งปกป้องมากเกินจริง ให้จินตนาการคนเฝ้าประตูภายในที่หวังดีแต่ตื่นตูมเราไม่ต้องไล่เขาออกเพียงจับมือเขาไว้แล้วบอกว่าขอบคุณที่เตือนเดี๋ยวเราจะก้าวทีละก้าวแล้ว ตั้งงานเล็กหนึ่งชิ้นที่ก้าวไปทางเป้าหมาย เมื่อทำงานนั้นสำเร็จให้ชื่นชมตนเบาๆจากนั้นค่อยเพิ่มขนาดงานขึ้นตามแรงใจความกลัวจึงค่อยๆคลายอำนาจ ในเรื่องความเศร้าให้ใจได้ไว้อาลัยอย่างมีที่พึ่งจัดเวลาสั้นๆในแต่ละวันเพื่อรับรู้ความเจ็บร้องไห้ได้เขียนบันทึกได้เดินช้าในสวนได้แต่กำหนดกรอบเวลาให้ชัดแล้ว เมื่อครบเวลาให้กลับสู่กิจวัตรจำเป็นไม่ปล่อยให้ความเศร้ากลืนกินทั้งวันการยอมรับพิธีกรรมของหัวใจแบบนี้ทำให้เรายังเดินต่อได้ โดยไม่ทรยศความรัก เมื่อเกิดความอิจฉาลองแปลงพลังเปรียบเทียบเป็นแรงบันดาลใจยอมรับตรงไปตรงมาว่า เราก็อยากมีอยากเป็นแล้ว ถามต่อว่าส่วนที่ควบคุมได้คืออะไรปรับทักษะไหนได้บ้างขอคำแนะนำจากใครได้บ้างยอมฝึกนานเท่าไหร่ได้บ้าง จากนั้นฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามีในทุกวันความอิจฉาจะค่อยๆกลายเป็นความชื่นชม และความชื่นชม จะชี้ช่องให้เราพัฒนาตนจริงจัง ในเรื่องความละอายแบบกัดกินให้แยกความผิดจากความเป็นคนเราอาจทำพลาดแต่เราไม่ใช่ความพลาดเขียนจดหมายถึงตนด้วยถ้อยคำของเพื่อนที่หวังดีบอกความจริงยอมรับผลกระตุ้นการแก้ไขแล้ว ให้อภัยการรับผิดชอบ โดยไม่ตีตราตนเองทำให้เรากลับมาแข็งแรงโดยไม่แข็งกระด้าง วินัยภายในคือเพื่อนรักของอิสรภาพตั้งกติกาง่ายสามข้อกับตนเอง และทำต่อเนื่อง หนึ่ง ตื่นเวลาเดิม และเริ่มวันด้วยการหายใจรู้ตัวสามนาทีสองทำงานสำคัญหนึ่งชิ้นให้เสร็จก่อนแต่โซเชียลสามปิดวันด้วยการทบทวนสั้นๆว่าได้เรียนรู้อะไรกติกาเรียบง่ายแต่มั่นคงเช่นนี้ทำหน้าที่เป็นราวจับให้ใจไม่ไหลไปตามคลื่นรบกวน ความสัมพันธ์ต้องการทักษะเช่นกันเริ่มจากการฟังด้วยเจตนาจะเข้าใจมากกว่าจะโต้แย้งเมื่ออีกฝ่ายพูดจากประเด็นเป็นประโยคสั้นแล้วสะท้อนกลับเช่นจากที่ได้ยินคือคุณกังวลเรื่องเวลาใช่ไหมจากนั้น จึงค่อยแบ่งปันความต้องการของตนแบบชัดเจนไม่กล่าวโทษไม่เหมารวมไม่ขุดอดีตการสื่อสารบนฐานความต้องการจริงจะพาความสัมพันธ์ผ่านทางแคบได้อย่างสมศักดิ์ศรีทั้งสองฝ่าย การทำงานให้สงบต้องวางตารางที่เห็น ทั้งที่จำเป็นและที่พอใจ ไม่ใช่รอให้เสร็จทุกงานก่อนค่อยพัก เพราะงานไม่มีวันหมด ให้แบ่งช่วงทำงานลึกเป็นก้อนๆและ ยี่สิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีตามด้วยพักสั้นตั้งชื่อก้อนแต่ละก้อนให้ชัดเมื่อถึงเวลาทำก็ทำเมื่อถึงเวลาพักก็พักอย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดแอบเข้ามาขณะพัก เพราะการพักอย่างมีคุณภาพคือส่วนหนึ่งของงาน วางพื้นที่เงียบในแต่ละวันสักช่วงปิดเสียงรบกวน ปิดหน้าจอหันกลับมารับรู้อากาศแสงเสียงธรรมชาติ เดินช้าตั้งใจรู้การยกเท้าเหยียบวางเมื่อกายสงบใจ จะได้ยินความจริงที่เบามากขึ้น หากทำได้สม่ำเสมอพื้นใจจะหนาขึ้นแม้พายุข่าวสารก็ไม่พาเราออกนอกเส้นทางได้ง่าย การฝึกสติในงานบ้านเป็นครูที่ไม่ต้องเสียค่าเรียนล้างจานให้เป็นการภาวนาสัมผัสน้ำอุ่นเห็นฟองเห็นความสะอาดที่ค่อยปรากฏ จัดเตียงด้วยความใส่ใจเห็นว่าการเก็บกวาดภายนอกคือการเก็บกวาดภายในเช่นกันเมื่อบ้านเป็นที่พึ่งใจก็มีท่าเทียบเรือที่มั่นคง เมื่อภาระทับใจเกินกำลังให้ใช้หลักแบ่งเบาแยกเป็นสามกองกองที่ต้องทำเองกองที่มอบหมายได้กองที่ควรวางกองแรกทำด้วยสมาธิกองที่สองขอความร่วมมืออย่างสุภาพพร้อมขอบคุณกองที่สามปล่อยออกจากไหล่ด้วยความชัดเจนว่าไม่ใช่หน้าที่หากมีเสียงตำหนิในหัวให้เตือนใจว่าคนคนเดียวไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแบกโลกทั้งใบ เงินและงานคือสนามธรรมะที่ชัดเจนตั้งหลักซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบไม่ใช้คำโกหกง่ายเพื่อทางลัดเพราะผลประโยชน์สั้นอาจทำลายทุนใจยาวระหว่างทางให้บันทึกการใช้จ่ายอย่างรู้ตัวถามตนเป็นระยะว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์คุณค่าใดพอหรือยังควรพอเมื่อไรเมื่องบประมาณสอดคล้องกับคุณค่าใจจะโล่งและมั่นคง ในโลกดิจิทัลให้กำหนดเวลาปลอดหน้าจอเป็นพิธีกรรมประจำวันยามเช้า สิบห้า นาทียามก่อนนอน สามสิบ นาทีใช้ช่วงนั้นอ่านหนังสือเดิน หรือภาวนาเบาๆการถอยออกจากจอเป็นการคืนอำนาจความสนใจให้ตนเองเมื่อความสนใจไม่ถูกดึงแย่งใจ จะมีพลังให้สิ่งสำคัญจริง สำหรับผู้ดูแลผู้อื่นอย่าลืมดูแลผู้ดูแลวางเวลาพักเดียว ที่ไม่มีหน้าที่ตาม หลังเมตตาตนเองไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยแต่เป็นเชื้อเพลิงของเมตตาที่มอบให้ผู้อื่น ผู้ให้ที่ว่างเปล่าย่อมให้ต่อไม่ได้ยาวนานจงเติม ถังให้เต็มด้วยการนอนพอกินพอดีเคลื่อนไหวพอและยอมรับความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น บางครั้งปัญหาใจไม่ได้ต้องการคำตอบใหม่ แต่ต้องการพื้นที่ใหม่ ลองเปลี่ยนมุมมองทางกายยืนบ้างเดินบ้างออกไปเห็นท้องฟ้าเปิดหน้าต่างให้แสงเข้าเปลี่ยนโต๊ะทำงานให้สะอาดจัดดอกไม้แค่เปลี่ยนฉากใจ ก็เห็นประตูที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนความคิดสร้างสรรค์เกิดในพื้นที่ปลอดภัยและกว้างขวาง หากต้องเลือกเส้นทางที่ไม่แน่ใจให้เขียนทางเลือกลงกระดาษ สองสาม ทางระบุคุณค่าที่รองรับแต่ละทางประเมินผลดีผลเสียระยะสั้นและยาวจากนั้นวางกระดาษไว้สักวันหนึ่งให้ใจได้พักจากแรงกดดันแล้วกลับมาดูอีกครั้งใจที่หยุดและใสจะชี้ทางได้แม่นยำกว่าใจที่รีบร้อน อย่าลืมว่าความสุขสงบไม่ใช่รางวัลปลายทางแต่เป็นวิธีเดินทางเราเลือกเดินด้วยสติเมตตาและปัญญาในแต่ละก้าวได้แม้ยังไม่ถึงจุดหมายความสงบก็ปรากฏในขณะที่ลงมือทำสิ่งถูกต้องเล็กๆซ้ำซ้อนเมื่อก้าวจำนวนมากพอก็กลายเป็นทางที่ชัดเจน ปิดท้ายด้วยการภาวนาสั้นสำหรับวันนี้หยุดนิ่งสูดลมเข้ารับรู้การมีอยู่ของกายวางลมออกรับรู้การคลายตัวของใจกล่าวถ้อยคำเบาๆในใจว่าขอให้ใจนี้ปลอดภัยขอให้ใจนี้มั่นคงขอให้ใจนี้รู้ทางที่ควรเดินแล้วลืมตาพร้อมนำความตั้งมั่นไปใส่ในงานเล็กก้อนแรกของวัน เมื่อฝึกบ่อยเข้าเราจะพบว่าปัญหาใจไม่ได้หายไปจากโลกแต่ลดอำนาจลงในใจเราเรามองเห็นลึกขึ้นเลือกตอบสนองได้ดีขึ้นและยังคงอ่อนโยนต่อทั้งตนเองและผู้อื่นนี่คือธรรมะที่มีชีวิตเดินไปกับเราในทุกย่างก้าวของวันใหม่ เมื่อใจเริ่มมีกำลังจากการฝึกพื้นฐานเราสามารถก้าวต่อไปสู่การมองลึกว่าปัญหาใจตัวไหนวนซ้ำมากที่สุด ในชีวิตแต่ละคนบางคนติดความคิดกังวลบางคนติดการตำหนิตนบางคนติดการผลักไสความรู้สึกไม่พอใจหากเราระบุให้ชัดเพียงหนึ่งเรื่องแล้วตั้งใจฝึกกับเรื่องนั้นอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้เร็วกว่าการไล่แก้ทุกเรื่องพร้อมกัน เริ่มจากการสังเกตวงจรเดิมของใจวงจรมัก เริ่มที่ตัวกระตุ้นตามด้วยความคิดตีความแล้วลงเอยด้วยพฤติกรรมซ้ำเดิมเช่นได้ยินคำวิจารณ์ตัวกระตุ้นเกิดขึ้นใจตีความว่าเราไร้ค่าจากนั้นถอยหนีหรือเก็บตัวเมื่อเห็นวงจรครั้งหนึ่ง ก็เขียนแผนใหม่ ที่หยุดวงจรตรงกลางด้วยประโยคทดแทนเช่นสิ่งนี้คือข้อมูลไม่ใช่คำตัดสินชี้งานที่ปรับได้หนึ่งข้อพูดกับตนเองด้วยความเป็นกลางแล้วลงมือแก้ที่งานก่อนความรู้สึกแผนเช่นนี้ ทำให้ใจไม่ไหลตามแรงเฉื่อยเก่า ความอดทนไม่ใช่การกดข่มแต่คือความสามารถในการยอมรับความจริงในช่วงเวลาที่ไม่พอใจ พร้อมรักษาคุณค่าที่เราเชื่อการฝึกอดทนเริ่มจากงานเล็กเช่นยืนต่อคิว โดยไม่หยิบโทรศัพท์เดินผ่านความหิวโดยรอเวลาอาหารที่เหมาะสมรับฟังจนจบโดยไม่ขัดในงานเล็กเหล่านี้ใจเรียนรู้ที่จะอยู่กับแรงกระทบโดยไม่ตอบโต้ด้วยความเคยชินเมื่อถึงคราวงานใหญ่ใจจะมีทักษะพร้อมใช้ ความเป็นกลางทางใจไม่ได้เย็นชาหากคือความอ่อนโยน ที่ยอมให้ทุกอารมณ์ผ่านเข้ามาอย่างเป็นธรรมใจ ที่เป็นกลางมีเมตตาเป็นหลักฐานไม่ผลักไสฝ่ายที่ตนไม่ชอบไม่ดึงรั้งฝ่ายที่ตนโปรดปรานแต่ดูแลทั้งสองด้วยสติเมื่อตนดีใจก็รู้ทันว่าดีใจเมื่อเศร้าก็รู้ทันว่าเศร้าการรู้ทันเช่นนี้ทำให้เราปลอดภัย จากการยึดถือแม้อารมณ์ยังมีแรงแต่แรงของอัตตาจะลดลง เมื่อมีความขัดแย้งภายในระหว่างสิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่ถูกต้องให้ลองวางเข็มทิศคุณค่าไว้ตรงหน้าเขียนคำง่ายสามคำที่เราอยากใช้เป็นเส้นตรงของชีวิตเช่นซื่อสัตย์เมตตารับผิดชอบทุกครั้งที่ลังเลให้เทียบทางเลือกกับสามคำนี้ทางเลือกไหนซื่อสัตย์ทางไหนเมตตาทางไหนรับผิดชอบมากกว่าแม้ผลภายนอก ยังไม่งดงามแต่ผลภายในจะมั่นคง และความมั่นคงจะค่อยๆสะท้อนออกมาเป็นความไว้วางใจจากผู้คนใจที่อ่อนโยนต่อตนเองจะมีช่องว่างให้ผู้อื่นเสมอความกรุณาเริ่มจากตนคือการยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนกำลังฝึกอยู่เราเองก็ฝึกคนตรงหน้าเองก็ฝึกเมื่อเห็นกันและกันเป็นผู้ฝึกใจจะลดการตัดสินเพิ่มพื้นที่ให้การอธิบายและพร้อมร่วมมือแก้ปัญหาแทนการหาผิด ขอเสนอแบบฝึกที่ช่วยให้การดูแลใจมีรูปธรรมในหนึ่งสัปดาห์ วันแรกฝึกหยุดและสังเกตลมหายใจช่วงสั้นเช้ากลางวันเย็นครั้งละไม่กี่ลมหายใจ ตั้งเจตนาข้อเดียวคือรู้ว่าลมเข้ารู้ว่าลมออก วันที่สองฝึกสังเกตร่างกายเป็นช่วงหยุดหนึ่งนาทีวันละสามรอบตั้งคำถามว่า ตอนนี้กายส่งสัญญาณอะไร ตึงที่ไหนอุ่นที่ไหนผ่อนคลายที่ไหนแล้ววางใจให้อยู่กับจุดที่ผ่อนคลาย วันที่สามฝึกตั้งชื่ออารมณ์อย่างอ่อนโยนเลือกคำสั้นชัดเช่นโกรธเศร้าว้าวุ่นยินดีตั้งชื่อแล้ววางใจไว้ห่างครึ่งก้าวเห็นอารมณ์เป็นแขกที่มาเยี่ยมชั่วคราว วันที่สี่ฝึกสื่อสารด้วยความตั้งใจฟังเลือกสนทนาสำคัญหนึ่งครั้งในวันนั้น ตั้งใจฟังจนจบสรุปสิ่งที่เข้าใจสั้นหนึ่งประโยคก่อนแสดงความเห็นของตน วันที่ห้าฝึกงานสำคัญก่อนสิ่งเร้าเลือกงานหัวใจหนึ่งชิ้น ทำก่อนแต่หน้าจอหรือช่องทางรบกวนอื่นเมื่อเสร็จแล้วค่อยเปิดรับโลก วันที่หกฝึกเมตตากล่าวถ้อยคำในใจต่อเนื่องสามช่วงเช้าบ่ายก่อนนอน ขอให้ตนปลอดภัย ขอให้คนที่คิดถึงมีความสุขที่ไม่เบียดเบียนขอให้ผู้ที่ตนมีปัญหาด้วยได้รับความเข้าใจ วันที่เจ็ดทบทวนเรียนรู้อะไรบ้างจากการฝึกสัปดาห์นี้อะไรควรทำต่ออะไรควรปรับแล้ว ตั้งใจสำหรับสัปดาห์ใหม่ ทุกครั้งที่เราวางแผนอย่าลืมบรรยากาศของใจสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบแผนที่อ่อนโยน ต่อมนุษย์ จะอยู่ได้ยาวเช่นตั้งกติกาเล็กน้อยแต่ทำต่อเนื่องเลือกเป้าหมายพอเหมาะแล้ว ให้คะแนนความพยายามไม่ใช่ความสำเร็จทันทีใจ ที่ได้รับการยอมรับจะยินดีร่วมมือกับเรา เมื่อกระทบความผิดหวังให้ใช้กระบวนการสี่ขั้นสั้นกระทบรับรู้พักปรับกระทบคือยอมรับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงรับรู้คือระบุอารมณ์ตรงไปตรงมาพักคือนิ่งสั้นสั้นกับลม สามถึงห้ารอบปรับคือเลือกการตอบสนองที่สอดคล้องกับคุณค่าแล้วลงมือทำหนึ่งก้าวไม่ต้องแก้ทั้งเรื่องในครั้งเดียวแค่ก้าวที่ซื่อสัตย์ก็เปลี่ยนทิศทางชีวิตได้ ศิลปะของการเริ่มใหม่คือทักษะที่ควรพกติดตัวทุกครั้งที่หลุดแผนไม่ต้องตีตนว่าไร้วินัยให้ประกาศเริ่มใหม่ ทันที โดยไม่ส่งต่อความผิดหวังไปทั้งวันเขียนคำว่าเริ่มใหม่ ลงบนกระดาษติดไว้ที่โต๊ะหรือหน้าจอให้คำนั้นเป็นสัญญาณของความกรุณาและความรับผิดชอบในเวลาเดียวกัน อย่าให้โลกดิจิทัลแย่งอำนาจการเลือกของเรากำหนดเวลาปลอดสิ่งเร้าประจำวันเลือกช่วงที่สำคัญกับจิตใจเช่นช่วงเช้า หลังตื่นช่วงก่อนนอนวางโทรศัพท์ไว้นอกมือเอื้อต่อการพักสายตาและพักหัวใจใช้เวลานั้น อ่านเขียนหรือเดินเงียบการได้อยู่กับตนเองโดยไม่ถูกรบกวนคือการซ่อมแซมความล้าของใจอย่างแท้จริง เมื่อต้องดูแลผู้คนรอบตัวให้ยืนอยู่บนฐานของการดูแลตนเองก่อนเสมอน้ำที่ไม่เต็มย่อมรินให้ผู้อื่นได้ไม่นานการนอนให้พออาหารที่พอดีการเคลื่อนไหวที่เหมาะสม และการยอมรับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างคือการดูแลทุนใจที่ทำให้การให้ของเรามีความยั่งยืน สำหรับคนทำงานรับผิดชอบสูงให้จัดระเบียบงานด้วยหลักสามชั้นชั้นแรกงาน ที่ต้องทำด้วยตนชั้นสองงานที่ถ่ายทอดได้และต้องเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่วันนี้ชั้นสามงาน ที่ไม่จำเป็นและควรวางกล้าพูดคำว่าไม่เมื่อจำเป็นด้วยถ้อยคำสุภาพและเหตุผลชัดเจนเพื่อรักษาพลังให้กับงานที่ตรงกับคุณค่า ในวันที่ใจท้อให้เตือนตนเองถึงเส้นทางที่เดินมาเขียนรายการสิ่งเล็ก ที่ทำได้ดีในสัปดาห์ล่าสุดสักห้าข้ออาจเป็นการฟังใครสักคนอย่างตั้งใจการออกกำลังกายการกัดฟันทำงานยากให้เสร็จให้ใจได้ดื่มความสำเร็จเล็กๆเพื่อชาร์จพลังสำหรับก้าวถัดไป เราสามารถทำสมาธิแบบสั้นในชีวิตประจำวันได้แม้มีงานมากลองใช้การหายใจสี่ส่วนเข้าพักออกพักเข้าโดยนับในใจช้าเท่าที่สบายเช่นนับ หนึ่งถึงสี่ ในระหว่างเข้าพักสั้น หนึ่งถึงสอง ออก หนึ่งถึงสี่ พักสั้น หนึ่งถึงสอง ไม่ต้องพยายามพิเศษแค่รักษาจังหวะที่สบายการตั้งใจรู้จังหวะเช่นนี้ช่วยให้สมองสงบ และเพิ่มความชัดของการรับรู้ ความกล้าที่อ่อนโยนคือพลังที่จะยอมรับความจริง พร้อมลงมือเปลี่ยนแปลงลองเลือกเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องที่หลีกเลี่ยงมานานอาจเป็นการสนทนาที่ยากการเริ่มต้นโครงการการตรวจสุขภาพเขียนเหตุผลที่ควรทำและเขียนก้าวเล็กก้าวแรก ให้ชัดจากนั้นนัดหมายเวลาแล้ว ทำตามนัดที่ให้ไว้กับตนเองเมื่อทำได้ใจจะเชื่อถือเราเพิ่มขึ้นครั้งละเล็ก อย่าลืมว่าการให้อภัยเป็นของขวัญที่เรามอบให้ตนเองก่อนเป็นของขวัญแก่ผู้อื่น การถือโทษยืดยาว ทำให้เราต้องแบกของหนักอยู่ตลอดให้เขียนจดหมายปล่อยวางแม้ไม่ส่งถึงใครก็ได้เขียนว่าบทเรียนจากเหตุการณ์คืออะไรเราจะดูแลตนเองอย่างไรเพื่อไม่ให้เจ็บซ้ำแล้วฉีกกระดาษเพื่อประกาศวางภาระเก่าจากนั้นเดินหน้าไปด้วยความระมัดระวังและปัญญา สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญความสูญเสียให้ทำพิธีของหัวใจเล็กๆเป็นระยะสร้างมุมสงบในบ้านวางรูป หรือสิ่งแทนคุณค่าจุดแสงสว่างเล็กหนึ่งดวง นั่งนิ่งรับรู้ความรักและความคิดถึงกล่าวคำขอบคุณต่อสิ่งที่เคยได้รับแล้วบอกตนเองว่า จะดำเนินชีวิตด้วยคุณค่าที่ผู้จากไปเคยสอนพิธีเช่นนี้ทำให้ความเศร้ากลายเป็นพลังเงียบในการดำเนินชีวิต ท้ายที่สุดธรรมะคือการทำสิ่งเล็กถูกต้องซ้ำซ้อน ในทุกวันเมื่อล้มก็ลุกเมื่อลุกก็เดินเมื่อตั้งหลักได้ก็ชวนคนข้างทางเดิน ด้วยการเดินทางเช่นนี้ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบหากต้องการความสม่ำเสมอ และความจริงใจเราทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ในทุกลมหายใจเข้าออก ปิดช่วงบรรยายด้วยการฝึกสั้นเดี๋ยวนี้วางเท้า ให้มั่นรับรู้พื้นใต้ฝ่าเท้ายกคางเล็กน้อยผ่อนไหล่สูดลมเข้าจนพอใจวางลมออกยาวสักหน่อยระลึกถึงคำหนึ่งคำที่อยากพกไปทั้งวันเช่นเมตตาหรือซื่อสัตย์แล้ว ให้คำคำนั้นเป็นสัญญาเงียบระหว่างเราและใจของเราเองเดินต่อด้วยก้าวที่มั่นคงและอ่อนโยน พร้อมเชื่อว่าทุกปัญหาใจมีทางเดินผ่านเมื่อเรามีสติเมตตาและปัญญาเป็นเพื่อนร่วมทาง